สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตาที่3 Trinate channel จักรวาลการเรียนรู้โดยดิฉันตรีเนตรในวันนี้นะคะก็ขออนุญาตพูดถึงคำว่ายาอายุวัฒนะค่ะท่านผู้ชม มีหลายท่านถามดิฉันนอกรอบเช่นเดียวกันนะคะว่าฮวงจุ้ยนี้เป็นเสมือนยาอายุวัฒนะจริงหรือดิฉันขอยืนยันว่าจริงค่ะ เพราะมันมีนัยยะคำว่าฮวงจุ้ยนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องพูดถึงการตั้งวางเคล็ดวัตถุโน่นนี่นั่น ท่านผู้ชมคะตามที่ดิฉันได้พูดตลอดมาว่าฮวงจุ้ยนี่เป็นเรื่องของพลังงานธาตุธรรมชาติเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราฮวงจุ้ยนี่แบ่งไปได้หลายอย่างนะคะ เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านนะคะฮวงจุ้ยบ้านแล้วก็ residential แล้วก็ฮวงจุ้ย business ฮวงจุ้ยธุรกิจ แล้วก็ฮวงจุ้ยในใจนะคะ ก็คือเกิดฮวงจุ้ยในใจฮวงจุ้ยร่างกาย ซึ่งฮวงจุ้ยในใจเนี่ยเขาก็ต้องดิฉันก็ให้ชื่อว่า human feng shui ซึ่งฮวงจุ้ยของมนุษย์นะหรือพูดอีกอันนึงเรียกฮวงจุ้ยมนุษย์ เป็นเรื่องของวันนี้ก็ขออนุญาตพูดถึงฮวงจุ้ยมนุษย์แล้วกันนะคะฮวงจุ้ยมนุษย์เนี่ยถ้ากล่าวโดยสรุปตามเวลาที่มีในวันนี้เพื่อท่านผู้ชมที่หลายท่านอาจจะอยากฟังแบบ สั้นๆนะคะก็จะบอกได้ว่าฮวงจุ้ยมนุษย์จะแบ่งเป็นก็คือ1เป็นฮวงจุ้ยบนร่างกาย ก็คือเรื่องบุคลิกภาพ personality นะคะ การวางตัวพฤติกรรมที่แสดงออก ไม่ว่าเรื่องของการพูดจาหน้าตาท่าทางที่แสดงออกมานะคะ ก็เป็นเรื่องฮวงจุ้ย อันที่2เป็นเรื่องของ ผิวพรรณหน้าตาบุคลิกภาพอย่างอื่น ที่ออกมาจากใจก็เรียกว่าฮวงจุ้ยในใจนะคะอันนี้ถ้าฮวงจุ้ยในใจเนี่ย กับฮวงจุ้ยบนร่างกาย อีกอันหนึ่งก็คือมันต้องเกิดจากเราการปรุงแต่งฮวงจุ้ยบนร่างกายเนี่ยก็มีหลายอย่างเช่นเสื้อผ้าหน้าผมการวางตัวบุคลิกภาพนะคะแล้วสีสันเสื้อผ้า หรือการเลือกรูปทรงเสื้อผ้าผมเผ้าหน้าตาให้มันเป็นการเสริมบุคลิกภาพของเราให้ไปในทางบวกนะคะแล้วก็อันหนึ่งฮวงจุ้ยในใจ ที่จริงฮวงจุ้ยในใจเนี่ยมันเรื่องของคลื่นความคิดนั่นเองค่ะท่านผู้ชม เรื่องของคลื่นความคิดเนี่ยเราก็วิธีการทำให้ความคิดของเราแจ่มใสมีสติ มีสมาธิและเกิดวิสัยทัศน์ภูมิปัญญาเกิดความจำดี คิดบวกด้วยเหตุและผล แล้วก็มีรู้สึกว่า เห็นปัญหาในอนาคตก่อนที่ปัญหาจะมารู้จักการป้องกันนะคะแล้วก็เมื่อเกิดปัญหาแล้วก็รู้วิธีการแก้ไขเพราะมีการค้นหาเหตุ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นฮวงจุ้ยในใจที่เกิดมาจากคลื่นความคิด ถ้าเรียกอันหนึ่งในมุมมองของดิฉันก็เรียกว่าฮวงจุ้ยคลื่นความคิดค่ะ แล้วก็ฮวงจุ้ยอันหนึ่งที่ เกี่ยวกับเรื่องสังขาร นั่นก็คือถ้าเป็นภาษาของหลักพระตถาคตเจ้าก็คือก็เรียกว่ากายหยาบ กายหยาบของเราก็คือนี่แหละเนื้อหนังมังสาเล็บผมเผ้าหน้าตาเหล่านี้นะคะ ผิวพรรณท่านผู้ชมคะถ้าเราดูแลเขาเรียกว่า ฮวงจุ้ยมนุษย์หรือ human เฟิงชุยถ้าเราทำได้ดีท่านจะเห็นนะคะว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยจะดูหน้าตาสดใสดูอ่อนกว่าวัยโดยที่ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมใบหน้ามันก็จะดูอ่อนกว่าวัยนะคะบุคลิกภาพก็แข็งแรงกระฉับกระเฉงทั้งที่อายุก็จะกลายเป็นว่าแค่เพียงตัวเลขเท่านั้นเป็นเพราะอะไรฮวงจุ้ยในใจเขาแจ่มใสความคิดดีคิดบวกแล้วคิดด้วยเหตุและผลก็คือไม่ได้คิดร้ายไม่ได้คิดลบอะไรกับใครมองทุกอย่างที่ไม่ได้ว่าโลกสวยนะคะแต่มองด้วยเหตุและผลเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็แก้ไขและถ้าเกิด ทำอะไรก็มีการวางแผนคิดก่อนทำเพราะโอกาสผิดพลาดก็น้อยและเมื่อเข้าใจแล้วเป็นย่อมเป็นที่รักของทุกคนได้บรรศัตรูก็มีน้อยลงความสุขก็เกิดมาจากใจขึ้นความคิดสั่งมาใจใจก็เกิดอารมณ์ทำให้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อมีการยิ้มแจ่มใสก็เขาเรียกว่ากินอิ่มนอนหลับและที่สำคัญฮวงจุ้ยบนร่างกายก็จะเรื่องจากอาหารการกินนะคะก็คือกินประเภทอาหารที่มีประโยชน์ก็จะเน้นพวกผักผลไม้นะคะแล้วก็อาหารที่ย่อยง่ายเพราะคนโบราณเนี่ยก็ส่วนใหญ่มนุษย์เราก็คล้ายๆกับ เขาเรียกสัตว์รุ่นแรกเขาจะกินพวกใบไม้ใบหญ้าพวกผักเป็นหลักนะคะเพราะมันระบบขับถ่ายก็จะง่ายเพราะจริงๆมนุษย์เราลำไส้ของเรานั้นจะคล้ายๆในรูปแบบกับพวกช้างม้าวัวควายนะคะช้างม้าวัวควายสังเกตไหมคะเขาจะไม่กินสัตว์ไม่กินสิ่งชีวิตมีชีวิตที่เป็นสัตว์เขาจะกินแต่พืชยอดไม้ใบหญ้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นมนุษย์เราก็เช่นเดียวกันลักษณะระบบการย่อยหรือลำไส้ก็ไม่ต่างจากสัตว์ช้างม้าวัวควายเหล่านี้เพราะฉะนั้นแต่ว่ามนุษย์ก็ยังไม่ค่อยบางคนก็ไม่ชอบทานผักโดยเฉพาะ น้องๆเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยได้ทานผักกันจริงๆแล้วผักก็ไม่ใช่ว่าให้แค่ประโยชน์ในการทำให้กระดูกแข็งแรงและฟันดูสวยงามอันนี้นะแต่ยังช่วยระบบขับถ่ายและผิวพรรณดูดีด้วยนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเห็นไหมคะน้ำก็ฮวงจุ้ยผักที่เรามากินก็คือธาตุไม้ก็เป็นพืชเห็นไหมคะท่านผู้ชมแล้วขณะที่เดียวกันเรากินน้ำน้ำเราก็ได้ออกซิเจนเข้าไปในร่างกายแล้วก็ผิวพรรณเราก็ดีเปล่งปลั่งเราก็จะกลายเป็นคนที่ผิวไม่แห้งหน้าตาก็เปล่งปลั่งอวบอิ่มดูและอารมณ์ดีเมื่อเราได้กินน้ำปั๊บเราก็สดชื่นสบายใจนะคะส่วนทั่วที่เป็นบางคนก็บอกตอนนั้นถ้าไม่กินเนื้อสัตว์แล้วจะเอาที่อะไรที่เป็นพวกเนื้อพวกโปรตีนบางคนก็สมัยนั้นก็จะกินพวกเขาเรียกอะไรนะถั่วอะไรพวกนี้นะคะถั่วแล้วก็ประเภทบกไอ้ก็เรียกถ้าเป็นแป้งก็จะหัวเผือกหัวมันอะไรประเภทนั้นกว่าที่จะมาปลูกข้าวเป็นกันนะท่านผู้ชมแต่มาปัจจุบันเราก็จะมีการพัฒนามามากมายบางคนก็สังเกตว่าเขารักษาสุขภาพเขาดีดูเขาไม่อ้วนเขาไม่เป็นโรคเบาหวานโน่นนี่นั่นเพราะเขาไปกินเน้นเรื่องมังสวิรัติก็เน้นผักเป็นหลักและผักที่มีประโยชน์ผักที่เป็นออร์แกนิกเหล่านี้นะคะแล้วก็จะทานพวกไข่หรืออาจจะบางคนก็อาจจะมีการเสริมปลาบ้างปลาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คนก็เลยมองเป็นความเชื่อว่าอ๋อการทานมังสวิรัตินั้นก็ถือว่าเป็นนักบุญจริงๆแล้ว อันนั้นก็เป็นบุญส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เราไม่อยากไปฆ่าสัตว์ทำให้เขาตายเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดเจอที่เขาตายมาแล้วหรือเราไม่ได้ไปสั่งฆ่าถ้าเราอยากกินก็กินได้ไม่ผิดแต่ท่านผู้ชมแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะมุ่งเอาแต่เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อควายโดยที่ไม่ได้สนใจจะทานผักเลยเพราะนั้นทำให้ร่างกายเราก็ขาดพืชก็คือธาตุไม้เข้าบำรุงในร่างกายเราก็ทำให้เราคนผิวพรรณเราก็ไม่ดีเราก็แก่ง่ายใช่ไหมแก่ง่ายตายเร็วนะคะแล้วก็อันที่2ก็คือเรื่องน้ำขาดไม่ได้เลยนะคะก็ช่วยในระบบการย่อยการหายใจเนี่ยระบบทดแทนเหงื่อขับเหงื่อออกมาอันนี้คือเป็นการขับไอสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายที่เราไม่ใช้แล้วเอาออกมานี่ก็คือเรื่องฮวงจุ้ยนะท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเจ็บป่วยสังเกตไหมท่านผู้ชมตั้งแต่ยุคโบราณและปัจจุบันคนก็ต้องเริ่มหมุนกลับเข้าไปหา โลกโบราณแล้วก็เหมือนวงล้อเกวียนตอนนี้เขาเริ่มมีการนอกจากทานอาหารสมุนไพรแล้วนะคะเช่นเขาทำเป็นแกงเผ็ดมันถ้าเป็นของใต้เครื่องแกงจะเป็นสมุนไพรมีอะไรบ้างท่านผู้ชมสังเกตไหมคะตะไคร้นี่ก็คือส่วนใหญ่ที่เป็นหลักๆก็คือขับลมในกระเพาะแล้วก็พริกไทยดำพริกไทยก็คือทำให้ร่างกายร้อนขับลมเช่นเดียวกันปรับระบบนะคะแล้วก็พวกกระเทียมก็เรื่องคอเลสเตอรอลนะคะไขมันแล้วก็หัวหอมแดงที่ใส่ลงไปในเครื่องแกงก็เกี่ยวกับเรื่องเป็นความเชื่อว่าเป็นเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระเรื่องหวัดเรื่องไวรัสอะไรอย่างนี้นะคะเหล่านี้เป็นต้นบางคนก็มี ข่าก็ขับลมเช่นเดียวกันนะให้เกิดความอุ่นแก่ร่างกายบางคนก็ใส่กระชายบางคนก็บอกนั่นแหละต่อต้านไวรัสเหล่านี้นะท่านผู้ชมเป็นอาหารสมุนไพรแล้วก็มีพริกอีกพริกสดนะคะให้กับวิตามิน A แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยให้ไอโอดีนเป็นเกลือนะคะแล้วจากนั้นก็มีมะกรูดก็ให้วิตามินมากมายท่านผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็นอาหารสมุนไพรที่โบราณก็ทำกันมานะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องอย่างอื่นที่ท่านแล้วแต่ท่านผู้ชมจะพลิกแพลงไปนะคะแต่ว่าถ้าทานผักแล้วสังเกตไหมว่าฟันแข็งแรงระบบขับถ่ายก็ดูดีนะคะก็ถ่ายคล่องไม่มีปัญหาที่เป็นโรคริดสีดวงทวารโรคอนนี่นั่นแล้วก็จะเป็นมะเร็งลำไส้เรื่องนี้ก็จะน้อยลงนะเพราะเราจะทานอาหารที่ถูกหลักอันนี้เขาเรียกว่าเป็นฮวงจุ้ยที่เกี่ยวกับเรื่องการทานอาหารการดูแลสังขารนะคะแม้ทั้งยามเจ็บป่วยเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มหันมา ใช้เขาเรียกสมุนไพรมาเยียวยาจะเป็นสมุนไพรไทยสมุนไพรจีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าการทานสมุนไพรท่านผู้ชมจะต้องดีๆไม่ใช่ว่าใครพูดแล้วก็สิบปากว่าก็ไม่เท่ากับให้ครูบาอาจารย์ผู้รู้ทางนี้เป็นคนบอกเพราะว่าตามหลักวิชาแล้วเนี่ยเราพืชตัวเดียว จะเป็นหัวหรือใบหรือรากก็แล้วแต่เอามากินอย่างเดียวมันไม่ได้เพราะมันจะต้องมีตัวสารที่มาล้างไอสารตกค้างในร่างกายออกไปเพราะนั้นจะต้องให้กูรูผู้รู้ก็ต้องมีเขาเรียกว่าพืชพันธุ์หลายตัวมาผสมผสานกันให้เป็นยาแล้วก็มีตัวหนึ่งหักล้างตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งและตัวที่ดีก็มารักษาเยียวยาเสริมตัวที่ร่างกายเราชำรุดสึกหรอไปแล้วก็ขับส่วนที่ตกค้างออกจากร่างกายไปทางน้ำทาง อุจจาระปัสสาวะแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อันนั้นก็คือถ้าได้สมุนไพรแบบนี้รับรองเลยค่ะว่าชีวิตก็จะยิ่งแข็งแรง เพราะว่าสมุนไพรถ้าผู้รู้เนี่ยก็จะเป็นการรักษาที่ต้นเหตุ ไม่ใช่ไประงับอาการเพราะยาปัจจุบันบางส่วนนะคะท่านผู้ชมบางส่วนนะคะระงับอาการแล้ววัยรุ่นเรากินอุ้ยปวดหัวกินปั๊บหายเลย แต่นั่นเราก็ไม่รู้เหตุว่าเราปวดหัวจากอะไรสักพักก็มาปวดอีกเช่นเป็นไมเกรนก็ต้องกินตลอดเวลา แต่ถ้าเราใช้หลักของพระตถาคตเจ้า หาเหตุว่าเราเป็นไมเกรนเพราะอะไรก็บำบัดที่ต้นเหตุสิคะเช่นเราเครียดหรือเปล่าเรานอนไม่หลับมองไม่พอนู่นนี่นั่น แก้ปัญหา ถ้าระบบเลือดในร่างกายไม่ดี ก็ใช้พืชพันธุ์สมุนไพรเข้าไปเยียวยาก็เป็นก็เรียกว่าใช้ยาสมุนไพรก็ย่อมได้ไม่ใช่ระงับอาการทุกเดือนทุกเดือนเหล่านี้นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนี่ก็คือความสำคัญของการใช้เรื่องของฮวงจุ้ยเข้ามาดูแลชีวิต ดูแลสังขารของเรานะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยเขาเรียกฮวงจุ้ยมนุษย์ หรือก็ human เฟิงชุยก็เหมือนกันนี่แหละค่ะ ถ้าเราคนที่อายุอ่อนกว่าวัยก็เรียกอายุวัฒนะ ก็นั่นคือใช้เรื่องฮวงจุ้ยเข้ามาการนอนก็พักผ่อนดีห้องนอนดีสะอาด แล้วก็มีลมถ่ายเทที่พอประมาณ แล้วอาหารการกินดีดื่มน้ำดีอารมณ์ดีลูกหลานดี แล้วก็บ้าน location ดีมีลมพัดอย่างพอเพียงหน้าต่างถูกต้อง บันไดขึ้นลงก็เป็นการออกกำลังกายที่ถูกไม่ใช่มีพลัดตกหกล้มขึ้นบันไดก็เสี่ยงบาดเสียวเครียดเดินสะดุดแล้วไม่มีราวเกาะแล้วก็เดินสะดุดตกขึ้นมาขึ้นไม่ไหวหกล้มอันนั้นก็คือพลังแย่เลย แต่ถ้าทุกอย่างดี